สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเมืองอันนี้ มะม่วงเบาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่ามะม่วงป่า ลูกใกล้จะพอกินแล้วเด้อเพื่อนๆ แต่ว่าเฮาว่าเฮาจะรอให้ใหญ่กว่านี้เนาะค่อยกิน นี่ มดแดงก็มากมากเด้อเพื่อนๆมดแดงก็ชอบเหลือเกิน ตอนแรกบ่แม่น อ่าจะเอามะม่วงป่ามาปลูกด้วยค่ะเพื่อน จะเป็นมะม่วงพันธุ์ ที่ซ้ายมันซื้อมาปลูกแล้วที่นี่ รู้สึกว่าพันธุ์ที่ซื้อมาตายและต้นเก่าที่ที่เพิ่นปักชำไว้นะคะเป็นพันธุ์มะม่วงป่าเนาะ ก็เลยได้เป็นมะม่วงป่าแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วเฮาไว้กินเป็นมะม่วงเบาน้ำพริกน้ำปลาหวานอย่างสิเนาะ พริกเกลือก็ได้นี่ฟักใหญ่เพื่อนๆฟักยาวกูนะเป็นลูกสามลูกไหม แต่ลูกยาวๆเนาะ เมื่อนั้นแม่ย่าเพิ่นมา อ่าเอาไปกินแล้วลูกหนึ่งลูกน้อยๆดอกเราบ่เอาลูกใหญ่อันนี้เราเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ย ลูกยาวๆนี่เอาไว้ทำพันธุ์ว่าจะปลูกว่าไปเรื่อยๆเนาะ ก็พอดีกินอยู่ด้วยค่ะพอกินอยู่เนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนาะ อ่าน้องวัวเพิ่นรอกินหัวอาหารแล้วก็รำข้าว เขากำลังจะมาให้หัวอาหารและรำข้าวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง พาเพื่อนๆไปดูสวน หน้าแล้งก่อน มะเขือเทศเพื่อนๆ มะเขือเทศนี่กินไม่ทัน เจนว่านี่เนาะหลายต้นเลยสามสามสี่ต้นอยู่ในนี้ กินบ่ทันแหมเจนว่านี่เหี่ยวเบิดแล้ว อากาศตอนเช้าก็บ่ร้อนเลยค่ะ เมื่อสองวันที่แล้วนะมีฝนตกด้วยเพื่อนๆ ตกมาสองมื้อแล้วมืดครึ้มแล้วก็หนาว นี่ ลูกฟัก มันเป็นหน่วยคือกัน มะเขือเทศ เป็นจังใดเนาะอากาศอยู่บ้านเพื่อนๆร้อนหรือยัง ที่บ้านเราร้อนแล้วเด้อเพื่อนๆร้อนแล้วร้อนแล้วนครพนมร้อนแล้วตอนแรกก็ ฝนตกครึ้มมะเขือ เมื่อวานมาเก็บไปกินกับ เอ่อแจวเบิดแล้ว เก็บเก็บไปกินกับอะไรนะเมื่อวานนี้ มากินข้าวกะ ตำน้ำพริกแล้วก็ปลาทอดเนาะค่ะเลยมาเก็บมะเขือไปกินด้วยเอ้าก็ยังมีอยู่ อยู่ข้างล่างเนี่ยเราพอเห็นเมื่อวานนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ โอเคบรรยากาศตอนเช้าบ้านเราก็จะประมาณนี้เด้อเพื่อนๆสวนเงาะค่ะ นี่สวนเงาะของ พ่อปู่ ถ้าภาษาบ้านแฟนเฮาเอิ้นว่าน้าบ่าวเนาะ ภาษาของไทยยอเพิ่นจะเอิ้นว่าน้าบ่าว โอเค เราจะเกลืองัวก่อน ตอนนี้แฟนเฮากำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ที่ทุ่งนา ที่เฮาเคยไปละค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีก่อน <laughs> โอเค เกลืองัวก่อนทีนี้ ลูกวัวนี่ก็เริ่มจะกินเก่งแล้วเพื่อนๆ กินเท่าแม่เพิ่นแล้วตอนนี้ แบบว่ากินนมก็เก่งค่ะ ตัวผู้ตัวนี้กินนมเก่งแล้วก็ กินหัวอาหารรำข้าวหญ้าฟางนี่กินเหมือนแม่เลยเพื่อนๆ กินเริ่มหลายเลยเด้อ โตเพิ่นกะ เหมือนจะเริ่มใหญ่แล้วเนาะ แม่เพิ่นก็ ให้นมลูกเนาะค่ะ เราก็ต้องเอาหัวอาหารรำข้าวให้เพิ่นกินเยอะๆ วันไหนที่ เอ่อ หญ้าน้อยเราก็ต้องให้ฟางหัวอาหารรำข้าวเยอะๆเนาะ วันไหนหญ้าเยอะเราก็ ลดลงนิดนึงค่ะเพื่อน แซ่บเลย อร่อยเลย ต้นฝรั่งกิมจูที่พวกเราเอามาปลูกตอนนี้ได้กินลูกแล้วเด้อ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ แฟนเราเพิ่นมาปิดไปกินแล้วลูกนึง อันนี้ก็เริ่มจะเป็นลูกแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้เริ่มจะเป็นลูก กะบ่หลายปานใดเนาะค่ะ นี่ เริ่มจะเป็นลูกเล็กๆแล้วนี่ นี่สองสามลูก แล้วฝั่งโน้นอีกลูกหนึ่งนะคะเพื่อน ซื้อมาปลูกสามต้นพร้อมกันเลย นี่ต้นนี้ก็เป็นลูกเด้อนี่ นี่เดี๋ยวดูดีๆก็จะเห็นว่าเขา เริ่มจะออกลูกนะคะ เวลาที่พวกเขามาเกลืองัวนะมาให้อาหารงัว พวกเขากะ ต้องมารดน้ำเพิ่นเนาะยามมื้อแลงยามมื้อเช้าสิ นี่ลูก ฝรั่งเนี่ยพวกมาเก็บจากต้นนี่แหละค่ะไปกิน <laughs> เอาห่อกระดาษ <laughs> ที่มีอยู่อะค่ะเพื่อนมาห่อไว้เนาะ ไม่มีความรู้ด้านการปลูกไอ้นี่ในฝรั่งแต่ว่ากะ ห่อไว้แล้วก็เนาะค่ะ เห็นเพิ่นห่อเลยห่อน้ำจังซี่แหมแฟนเฮาเพิ่นห่อ นี่สองลูก โอ้ยต้นนี้หาว่าดกเด้อนี่ต้นนี้ เนี่ยลูกนี้เริ่มจะ ใกล้สิได้กินแล้วเนี่ย ลูกนี้ มองไม่เห็นอีก นี่ เริ่มเหลือง เอ้ยว่ามันเหลือง เริ่มออกเขียวๆใสๆอ่ะ น่าจะ ใกล้ได้กินแล้วเมื่อนั้นมาเก็บไปกินกับหวานอยู่เด้อ พอดีกินอยู่ก็แซ่บอยู่ กะกินกับพริกเกลือก็อร่อยค่ะเพื่อน เดี๋ยวว่าจะหามาปลูกอีกจัก สองสามต้นบ่ ปลูกเอาไว้กินนี่ละค่ะเพื่อน ปลูกไว้กินเจ้าของนี่แหละเนาะ กองฟางกะ ผ้าคลุมฟางนะคะผ้ายางคลุมฟาง ช่วงฝนตกนี่กะโอ้ย บ่ทันได้ไปหามาเพิ่ม บ่คิดว่าฝนจะตกเนาะค่ะ แล้วฝนตกลงมาบางบางอันมันก็ เหมือนรั่วลงมาโดนฟางเฮาเนาะ แต่ก็ยังดีที่ว่าแฟนเฮาเพิ่นเอาผ้ายางอันนั้นเข้าไปคลุมข้างในอยู่ ก็เลยแบบบ่เปียกแห้งปานใด เกือบมันเปียกเบิดเพื่อนๆ ฟางก็ได้ประมาณหลายก้อนอยู่นี่เกือบสองร้อยก้อนเนาะอยู่ในนี้ แฮงหายากอยู่ฟางช่วงนี้ต้องรอ อ่าเขาเขาหน้าปังเนาะค่ะเพิ่นได้เกี่ยวแล้วคงญาติเนี่ยคงจะไป อัดฟางใหม่เนาะค่ะเพื่อน อ่าสวนยางพารา ใบก็เริ่มเขียวงามแล้วจากที่ร่วงๆตอนนี้ ใบเริ่มเขียวงามแล้วค่ะ แฟนเฮากลับมาจากเกี่ยวหญ้าก็ มาจอดรถดูแตงโมค่ะเพื่อน แตงโมหน้าแล้งของเฮา เมื่อวานเมื่อก่อนนี่มาเก็บไปกินอยู่แต่ว่ากะบ่ทันได้สุกปานใดเนาะ ลูกเพิ่นก็บ่ใหญ่เนาะค่ะเพื่อนลูกเล็กๆไม่ใหญ่มาก โอ้ยถั่วฝักยาว นั่น ถั่วฝักยาว ได้เก็บแล้วเด้อนี่ ฮะ โอ้มึงเก็บกินเลย แตงโมปลอดสาร โอ้ยเก็บถั่วฝักยาวไปตำกันนะยามสวย พอตำบ่นี่ น่าจะพอตำอยู่เนาะ จืด อืมอยู่ทางพุ่นก็มี ทางไหนแตงโมมีอีกอยู่บ่ มีลูกเดียวนี่บ่ แซ่บบ่หวานอยู่บ่ หวานอยู่เนาะ หลังจากที่มาทำค้างแล้วก็บ่ได้ใส่ ปุ๋ยบำรุงต่อเลยค่ะเพื่อนใส่แต่โดนๆแล้ว นี่แต่ว่าอันบ้านเขาเอิ้นเพียเอิ้นแม่นะคะ เพียลงเด้ถั่วฝักยาวนี่ อยากปลูกหลายๆอยู่แต่ว่าเพียลงค่ะเพื่อนเฮาก็บ่อยากใส่ยาใส่สารหยังไรเพิ่นเนาะ เฮากินฝักจังซี่แหมก็เลยบ่อยากอันนี้ ก็แล้วแต่เลยอะอ๋อ
มีความมาเสีย
โอ้แผนกกินแตงโมว้าว แดง หวานบ่ หวาน หาเก็บมากินอีกแน่นะเบิ่แล้วบ่
อืม
ลูกบ่ใหญ่เด้อค่ะเพื่อนแต่คัน อันนี้เนาะ
บ่มีปุ๋ยบ่มีฝุ่นไปเลย
อันหวานเนาะอืม เดี๋ยวมีปุ่นมีฝุ่นโอ้ยบ่แม่นบ่มีปุ๋ยมีฝุ่นนะค่ะเพื่อน หวานหวาน นี่แตงโมเอ้ยบ่แม่นถั่วฝักยาวก็พอตำแล้วนี่ มันหวานเนาะ
อืม
อ่ะขอชิมหน่อย อืม
แซ่บก็ตาย
แซ่บหวานอยู่แต่ว่าใส่ใกล้ล่มแล้ว บางลูกน้อยๆจังสิได้เพื่อนๆ บางอันกะกามาเจาะเบิดแล้ว ลูกนี่เป็นตาสุกอยู่เด้นี่
ทุกเราเลย
นี่มือตายแล้วเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่ามือตายเนาะค่ะจังสิเนี่ยถ้า อยู่ข้างๆแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่ามือตายแสดงว่าสุกแล้วเนี่ยหงายมึงเห็นบ่
มันตายคือตาย
แบบนี้เลย เดี๋ยวจะเก็บไปกินอยู่นี่แต่ลูกน้อยๆจังซี่อะค่ะเพื่อนๆแตงโม เอาไว้กินแค่ เอ่อแบบยามอยากกินผลไม้จังซี่เนาะคงมาเก็บกินเนาะค่ะเพื่อน
แม่ขึ้นมาชอบไง
<laughs> มันบ่หลายนะมันแบบเป็นแตงโมที่แบบว่า บ่พอน้ำเนาะเขาเอิ้นนะหรือจั่งใดก็บ่รู้นะปลูกแบบเอาไว้กินเจ้าของจั่งซี้เนาะค่ะเพื่อน
อืมแตกแหงหลายผม แต่ปลา มันแห้งหลายมันแตก
แตกเลยแม่นบ่ แตกซื่อๆค่ะ
อืม
อันนี้ก็แตกเพื่อนๆได้อยู่บ่
เอาได้ กินได้มึงหา
อ๋ออันนั้นบ่ได้ได้บ่อืมนึกว่าได้แล้วแต่ว่า
เรียนมันตายแล้วผม
ถ้าก็ตายแล้วเด้ เครือตายแล้วโอเค
ว่าละ
ไปไปเกลือหญ้าวัวกันค่ะ เพิ่นเห็นหญ้าเนาะเพิ่นยืนซ้อมอยู่ <laughs> ยืนซ้อม เพิ่นนะ
มอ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 
หญ้าก็ห่วมแก่ค่ะเพื่อน
มอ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 
ตอนนี้ ต้นหญ้าที่พวกเขาไปปลูกไว้อยู่หน้าริมห้วยนะแบบขึ้นหลายแล้วก็ห่วมแก่แล้วเนาะค่ะเพื่อน ตอนแรกแบบหญ้าไม่พอตอนนี้อยู่ตรงสระหลวงนี่ก็มีหญ้าค่ะ อืม
มอมอ
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งกินหัวอาหารไป กะล้ำข้าว
มอ
ก็เห็นหญ้าเพิ่นก็
มาได้ไหม
งัวก็ต้องคู่กับหญ้าเนาะค่ะคือว่าล่ะอืม
บ่กิน
<laughs> อ่า
เข้ามา
ด่างนี่เอาออกบ่ได้เลยค่ะพะแยงเนี่ย
อืม
เพราะว่ายุงหลายเพื่อนอยู่สวนยางนี่ยุงหลายนะคะเอาออกไม่ได้ เพิ่นลูกเพิ่น กินดีดีลูกเพิ่นก็ได้อืม ตะบ้านหันมากลากเข้าไปจั่งซี้พอลากไปกินแล้วก็ล่วงลงข้างล่างเดี๋ยวแม่เพิ่นก็นำกินอีก <laughs> เอาแซ่บบ่แซ่บบ่
เราได้บอกกินกันตาย
แฟนเฮามันก็เอา อันนี้เป็นฟางข้าวที่งัวเฮาบ่กินเนาะค่ะ มันถือฝนถึงหยังแน่ล่ะเป็นเหมือน เพิ่นก็เลือกกินอยู่เด้เนาะงัวน่ะแหมเพื่อนๆบางอันเพิ่นก็บ่กินเลยแหมก็ต้องเอาออกมา ก็พอดีเลยเอามาคุมต้นยางพาราของเรา เพราะว่าต้นยางพาราของเรานี่ประมาณ ปลายมิถุนาปีนี้แหละจะครบสามปีค่ะเพื่อน เร็วมากเลยแต่ว่าบางต้นก็ยังน้อยๆนะคะ
ต้นน้อยๆต้นน้อย
เฮาก็ เอามาคุ้มไว้นะคะ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยค่ะเพื่อน ก็ขอให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเดี๋ยวฝนตกลงมา ต้นฝนก็จะต้องใส่ปุ๋ยเขาอีกรอบนึงค่ะเพื่อน นี่ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของเราเด้อเพื่อนในสวนของเราค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเรานะคะ แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ